Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study again.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐอีกแล้วนะครับ
Well, this week we're talking about the God of provisions.
ทั้งสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันกันเรื่องของพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมนะครับ
We are renewing our minds with the truth of the scripture
เรากำลังใช้ความจริงจากพระคัมภีร์เพื่อมาปรับเปลี่ยนความคิดของเราให้ถูก ต้อง
that God is not a God who withholds blessings,
ว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่หวงพระพรจากเรา เลย
but He's a God of provisions in all arenas of our life.
แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมให้กับเราในทุกๆด้านของชีวิตจริงๆเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็มีความต้องการของเรา
We humans have needs, spiritual, emotional, and physical.
ไม่ว่าจะทางด้านฝ่ายวิญญาณฝ่ายอารมณ์และก็รวมไปถึงฝ่ายร่างกาย ด้วย
And God has made provisions for all these areas of our lives.
และพระเจ้าเองก็ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราครบทุกด้านเลยนะครับ
When we see God as a generous and providing God,
เมื่อเราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ใจกว้างเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมให้กับเรา
we will learn to depend on Him.
เราก็จะได้เรียนรู้ค่อยๆฝึกที่จะพึ่งพาวางใจ พระองค์
We will learn to see Him as our source.
เราก็จะเรียนรู้ที่จะเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของในชีวิตของเรา
All right, so the key text is Romans 8:32.
ข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือโรมบทที่8ข้อ 32
It says, He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not also with him freely give us all things?
พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ
This is a question to make us think,
ตรงนี้เป็นคำถามนะครับเพื่อจะทำให้เราได้ใช้ความคิด
to help us come to the conclusion about the true nature of God.
ทำให้เราสามารถที่จะพบกับข้อสรุปเกี่ยวกับพระลักษณะนิสัยของพระเจ้าอย่างถูกต้องได้
Because one of the tactics of the devil
เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าเล่ห์เหลี่ยมอย่างหนึ่งของมาร
is to cause us to believe that God always withholds from us.
คือการทำให้เราเชื่อว่าพระเจ้ายังหวงสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ให้กับเรา
That the needs of our lives cannot be met in God.
และความต้องการสำหรับชีวิตของเราพระเจ้าไม่มีทางที่จะให้กับเรา เลย
And the devil always wants to point us to the wrong sources in life.
และมารมันก็พยายามที่จะนำเราไปสู่แหล่งต่างๆที่ผิดสำหรับชีวิตของเรา ด้วย
That was his tactic in the Garden of Eden.
และตรงนี้มันก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมของมันที่มันใช้ในสวนเอเดนเหมือนกัน
And that is still his tactic today.
และมันก็ยังใช้เล่ห์เหลี่ยมอันนี้จนกระทั่งปัจจุบันนี้
Because the devil knows
เพราะมารมันรู้นะครับ
that when men disconnect from the right source,
ว่าถ้ามนุษย์ตัดชีวิตตัวเองออกจากแหล่งที่ถูกต้อง
they will always go to the wrong source.
ยังไงมนุษย์ก็จำเป็นต้องไปหาแหล่งอื่นๆที่ผิดตลอด
It's his attack to always pull people away from God.
การโจมตีของมันก็คือมีเป้าหมายอยากจะดึงผู้คนออกจากพระเจ้านะครับ
So we need to be grounded in this truth that all provision is in God.
ดังนั้นเราจำเป็นต้องหยั่งรากลึกลงบนความจริงนี้ว่าทุกการจัดเตรียมของเราเนี่ยเราจะพบได้ใน พระเจ้า
So think about the question asked in this verse.
อยากให้คุณได้คิดถึงคำถามที่เขาถามจากในข้อนี้นะครับ
If God did not withhold even his only son for us,
ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์กับเรา
why would he withhold any other gifts or any other provision?
แล้วการจัดเตรียมอื่นๆและของอื่นๆทำไมพระองค์ถึงจะไม่ให้เราล่ะ
Well, the obvious answer is no, he will not withhold.
คำตอบที่แน่นอนก็คือพระองค์จะไม่มีวันหวงอะไรจากเราเลย
Because he gave up even his son for us.
เพราะพระองค์ยอมให้แม้แต่พระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์กับเราอ่ะ
This is a very important question to think about.
ตรงนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากๆที่คุณควรจะคิดทบทวนดีๆ
When you doubt God in your life,
เมื่อคุณเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าในชีวิตของคุณ
or when you have a need in your life and you want to go to the wrong sources,
หรือว่าเมื่อคุณมีความต้องการอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วคุณพยายามจะไปหาความต้องการตรงนั้นจากแหล่งที่ผิด
or you want to walk away from God
หรือคุณอยากจะตัดสินใจเดินหันหลังให้ พระเจ้า
and go to the world to meet your needs,
แล้วคุณก็คิดว่าคุณสามารถพบกับความต้องการของคุณได้จากสิ่งต่างๆในโลก นี้
you need to ask yourself,
คุณต้องหันกลับมาถามตัวเองดีๆหรือคุณจำเป็นต้องคิดทบทวนตรงนี้
or you need to think about this, that,
ดีๆ
wait a minute, God
เอ้ยเดี๋ยวนะ
did not even withhold his own son.
ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่เคยห่วงแม้แต่พระบุตรที่รักของพระองค์เลย
That means surely he is generous enough to meet all my other needs.
นั่นหมายความว่าพระองค์ก็มีความใจกว้างมากเพียงพอที่พระองค์จะให้ทุกความต้องการอื่นๆกับฉันด้วย
Because if he provided the greatest need,
เพราะถ้าพระองค์เนี่ยได้จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นที่สุดของชีวิต แล้ว
then surely he can provide for the other small needs of my life.
สิ่งอื่นๆซึ่งเป็นความจำเป็นรองลงมาเนี่ยพระองค์สามารถจัดเตรียมให้กับฉันได้อย่าง แน่นอน
When you think like this,
เมื่อคุณคิดแบบ นี้
the enemy cannot lie to you.
ศัตรูจะมาโกหกคุณไม่ได้ เลย
All right, so we're looking at some of the provisions God has made for us that we see in the scriptures.
เราก็กำลังมาดูถึงการจัดเตรียมที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราจากพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ
Of course, 1 week is not enough to cover all the provisions of God.
คือจริงๆแล้วใน1อาทิตย์หรือ1สัปดาห์เนี่ยมันก็คงไม่เพียงพอที่เราจะมาพูดถึงการจัดเตรียมทุกอย่างของพระเจ้าหรอก นะครับ
All right, now on day one, we talked about how God provided a savior for us.
แต่ในวันแรกเราก็พูดกันไปแล้วนะครับว่าพระเจ้าเองได้ทรงจัดเตรียมพระบุตรของพระเจ้าให้มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
Which is man's greatest need.
ซึ่งถือว่าเป็นความจำเป็นที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์
Man's greatest need is not physical or emotional first.
คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งจำเป็นที่สุดของมนุษย์นั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในฝ่ายอารมณ์หรือว่าฝ่ายร่างกายเท่านั้นนะครับ
Not saying that those things are not important.
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทั้งสองฝ่ายนี้จะไม่สำคัญ
But even if our emotional needs are met, physical needs are met, but if we leave this earth without a savior, what's the use?
แต่ถ้าเราได้รับการตอบสนองทั้งในฝ่ายที่เป็นอารมณ์ฝ่ายร่างกายอย่างครบถ้วนทั้งหมดแต่ว่าเมื่อเราเสียชีวิตไปเราไม่มีพระผู้ช่วยให้รอดทางฝ่ายวิญญาณ สิ่งที่เราเคยมีอยู่บนโลกนี้มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไร เลย
So thank God that God has provided a Savior for us.
แต่เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมพระผู้ช่วยให้รอดไว้ให้กับเรา
And as simple as that sounds, we should rejoice in this salvation every single day.
จริงๆแล้วมันอาจจะฟังดูคุ้นเคยหูของเราเหลือเกินในความจริงตรงนี้นะครับแต่เราควรที่จะคิดดีๆและชื่นชมยินดีมีความสุขกับความจริงนี้ได้ทุกวันเลย
We should thank God every day. Thank you, Father, for this salvation.
เราควรที่จะขอบคุณพระเจ้าทุกๆวันด้วยซ้ำว่าพระบิดาขอบคุณพระองค์จริงๆสำหรับความรอดนี้
We were wretched sinners, undeserving sinners.
เราเป็นคนบาปที่ชั่วร้ายเราเป็นคนบาปที่ไม่คู่ควรจะได้รับอะไรจากพระองค์เลย
God is all sufficient. He could have lived without us.
คือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีทุกอย่างเพียงพอในพระองค์เดียวพระองค์สามารถดำรงชีวิตอยู่โดยไม่จำเป็นต้องมีเราก็ได้
He could have created, many more millions like us.
พระองค์สามารถที่จะสร้างเราขึ้นมาเป็นอีกล้านล้านคนก็ได้
God doesn't need us.
พระเจ้าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าต้องการเราหรอก นะครับ
And yet He loved us so much
แต่ว่าพระองค์รักเรามากต่างหาก
that He decided
ที่พระองค์เองตัดสิน ใจไปแล้ว
that He wants an eternal relationship with us.
ว่ายังไงพระองค์ก็อยากจะมีความสัมพันธ์กับเราชั่วนิจนิรันดร์
And He loved us so much
และพระองค์ก็รักเราอย่าง มากมาย
that He gave up His only Son as our Savior.
พระองค์จึงยอมสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูเพื่อมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
This is something to celebrate about every day in our lives.
นี่ก็คือความจริงที่เราสามารถจะฉลองได้ในทุกๆวันเลยนะครับ
On this day too,
ในวันที่2นี้นะครับ
I want to talk about another provision, which is this, that God provides righteousness.
ผมอยากจะพูดถึงการจัดเตรียมอันที่2ก็คือพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมความชอบธรรมเอาไว้ให้เรา
God provides righteousness.
พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมความชอบธรรมไว้ให้กับ เรา
Did you know that righteousness is the basis for our relationship with God?
คุณรู้ไหมครับว่าความชอบธรรมจริงๆมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับเพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้
Without righteousness, we cannot walk with God. We cannot communicate with God.
เพราะถ้าไม่มีความชอบธรรมของพระเจ้าตรงนี้ก่อนนะครับเราไม่มีทางที่จะสร้างความสัมพันธ์พูดคุยหรือว่าเดินกับพระองค์ได้เลย
And even though we did not have our own righteousness,
แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความชอบธรรมในตัวเราเองก็ตาม
or whatever righteousness we had of our own could not qualify us before God,
หรือว่าเราบอกว่าเราอาจจะมีความชอบธรรมในชีวิตของเราบ้างก็ตามนะครับแต่ความชอบธรรมยังไงของเราก็ไม่มีทางเป็นไปตามมาตรฐานความชอบธรรมของ พระเจ้า
So God provided His own righteousness for us according to the gospel.
พระเจ้าเองจึงได้ทรงจัดเตรียมความชอบธรรมของพระองค์ไว้ให้กับเรานะครับซึ่งเป็นไปตามความจริงที่ข่าวประเสริฐได้บอกกับเรา
Think about it like this.
อยากจะให้คุณลองคิดดูแบบนี้นะครับ
If a king invited you to his palace,
ถ้าพระราชาองค์นี้เนี่ยเชิญคุณเข้าไปในพระราชวัง
you would definitely Find out the dress code, how to be dressed, how to act when you get into that palace.
คุณก็คงจะต้องหาเวลาไปตัดชุดตัดเสื้อผ้าชุดใหม่ว่าจะใส่ชุดไหนเข้าไปคุณก็จะต้องฝึกซ้อมว่าเดินเข้าไปด้วยท่าทีแบบไหนคุณจะวางตัวยังไง
Or if the president of your country,
หรือว่าอาจจะเป็นประธานาธิบดีของประเทศคุณ
invited you to meet with him,
ได้เชิญคุณให้เข้ามาพบกับเขา
you would have to find out how to be properly dressed.
คุณก็จะต้องดูแล้วล่ะคุณจะแต่งตัวให้เหมาะสมยังไงดี
That's what righteousness is.
นั่นก็คือเรียกว่าความชอบธรรม
To stand in the presence of God,
คือการได้ไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า
we need to be spiritually dressed properly.
เราก็จำเป็นต้องมีชุดที่เราจะใช้สวมทางฝ่ายวิญญาณให้ถูกกาลเทศะเหมาะสมกับโอกาส
Which is righteousness.
ก็คือความชอบ ธรรม
That's why the Bible calls it the robe of righteousness.
นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าสวมความชอบธรรมหรือชุดแห่งความชอบธรรม
But man does not have their own righteousness.
แต่มนุษย์เนี่ยไม่มีทางจะมีความชอบธรรมของตัวเอง ได้
Man can never produce enough righteousness for God to accept it.
เพราะว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างความชอบธรรมขึ้นมาจนถึงระดับที่พระเจ้ายอมรับได้นะ ครับ
Because the standard of righteousness that God has
เพราะมาตรฐานของความชอบธรรมที่พระเจ้ามีอยู่ นี้
is so high that man can never attain it by themselves.
มันสูงมากจนมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเด็ดขาด
And so out of the goodness of God's heart,
แต่จากความดีที่มาจากหัวใจของพระเจ้า
out of His gracious heart,
จากหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตาของพระองค์
God provided free gift of righteousness.
พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมความชอบธรรมให้กับเราฟรีเลยนะครับ
Well, how did that happen?
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง หรอ
Well, the Bible said Jesus took all our sins upon Himself.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูได้รับแบกบาปของเราไปไว้ที่พระองค์เอง
Jesus took our filthy robe of sin.
พระเยซูได้เอาเสื้อผ้าที่สกปรกแห่งความบาปของเราเนี่ยถอดออกจากตัวเรา
And now when you believe in Jesus Christ,
แล้วตอนนี้เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์
Jesus gives us the robe of His own righteousness.
พระเยซูได้เอาชุดแห่งความชอบธรรมของพระองค์เองมาสวมให้กับเรา แทน
And with this robe of righteousness, we can enjoy the presence of God. We can stand before God.
แล้วด้วยชุดแห่งความชอบธรรมที่เราถูกสวมใส่อยู่ตอนนี้จึงทำให้เรานั้นสามารถมายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าและมีความสุขกับการดำเนินชีวิตร่วมกับพระองค์ได้
This is an amazing provision of God.
ตรงนี้มันเป็นการจัดเตรียมที่มหัศจรรย์ของพระเจ้าเหลือเกินนะครับ
In Romans 3:22 it says,
ในโรมนะคะบทที่3ข้อ22ได้บอกไว้ว่า
Romans 3:22,
ในโรมบทที่3ข้อ22นะครับ
even the righteousness of God through faith in Christ for all those who believe, for there is no distinction.
คือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งทรงโปรดประทานโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อเพราะว่าคนทั้งหลายไม่ต่างกัน
Again, in religion, It says that men must produce their own righteousness by their good works.
ในศาสนานะครับบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องพยายามสร้างความชอบธรรมขึ้นมาด้วยกำลังของเขาเอง
That's because they don't understand that men can never do that.
นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจไงว่ามนุษย์ทำเองไม่ได้
The standard of righteousness that God requires is so, so tall
เพราะมาตรฐานของความชอบธรรมที่พระเจ้าเรียกร้องเนี่ยมันสูงมากจริงๆนะครับ
that no matter how much man tries,
ไม่ว่ามนุษย์จะพยายามมากขนาดไหนก็ เถอะ
they can never produce perfect righteousness.
ก็ไม่มีทางที่จะทำให้เกิดความชอบธรรมที่สมบูรณ์แบบได้ เลย
So what did God do for us?
แล้วพระเจ้าทำยังไงให้กับเราครับ
He provided His perfect righteousness.
พระเจ้าจึงจัดเตรียมเอาความชอบธรรมของพระองค์นี่แหละมาไว้ให้เรา
God did not find some righteous man's righteousness and gave it to us.
คือพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ไปหาคนคนหนึ่งที่เป็นคนชอบธรรมและเอาความชอบธรรมของคนคนนั้นมามอบให้กับเรา
Because even that would not be good enough.
เพราะว่าต่อให้พระองค์ทำแบบนั้นเนี่ยความชอบธรรมที่ได้มามันก็ยังไม่ดีพอ
But what kind of righteousness does God provide?
แล้วความชอบธรรมแบบไหนล่ะที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
It says here,
ในข้อนี้บอกว่า
the righteousness of God Himself.
เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าเองเลย
Think about how amazing this is.
คุณลองคิดดูนะคะว่าตรงนี้มันมหัศจรรย์มาก
That
จริงๆว่าโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์
through faith in Jesus Christ, the robe of righteousness you have is the robe of the righteousness of God Himself.
ตอนนี้ชุดแห่งความชอบธรรมที่คุณสวมใส่อยู่เนี่ยเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าเองเลยนะครับ
And this righteousness qualifies you to have a relationship with God.
แล้วความชอบธรรมอันนี้แหละทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้
Qualifies you to have communion and walk with God.
ทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะพูดคุยกับพระเจ้าเดินกับพระองค์ได้ทุกวัน
So think about this amazing provision. God provides His own righteousness for you.
ให้คุณลองคิดถึงการจัดเตรียมที่มหัศจรรย์อันนี้นะครับคือพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมความชอบธรรมของพระองค์ไว้ให้กับคุณ
And when you live aware of this provision of righteousness,
และเมื่อคุณดำเนินชีวิตโดยการรู้ถึงความชอบธรรมตรงนี้อยู่ เสมอ
you will have the confidence to walk with God.
คุณจะมีความมั่นใจในการเดินกับ พระเจ้า
That even on your worst day,
ต่อให้วันนั้นเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดของ คุณ
you will be empowered by this righteousness
คุณก็จะเห็นว่าความชอบธรรมเนี่ยคอยส่งเสริมคุณคอยเสริมพลังคุณ
to keep walking with God.
และทำให้คุณสามารถที่จะกล้าเดินกับพระเจ้าได้ต่อไป
Thank God for this provision.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมนี้จริงๆ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you for the gift of righteousness.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานแห่งความชอบธรรมนี้
The thing that I could never produce by myself,
สิ่งต่างๆที่ลูกไม่สามารถจะทำได้ด้วยตัวเอง
you have abundantly provided for me.
พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับลูกอย่างอุดม สมบูรณ์
And I declare
และลูกขอ ประกาศ
that I'm righteous with the righteousness of God.
ว่าลูกเป็นคนชอบธรรมแล้วด้วยความชอบธรรมของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, I hope that you'll have a great day today.
ผมหวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ดีของคุณนะครับ
We'll see you again. God bless you.
และเราจะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ